นี่สาวลาวเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือรถ
อู้
เข้าแถว
รถขึ้นมาหลายแท้
หลายบ่
หลาย
วันนี้นะฮะพาสาวลาวมาแหกหน้าเขมรบอยนะฮะ แหกหน้าเขมรบอยได้เห็นว่าความเจริญของประเทศไทยเป็นแบบไหนความเจริญของประเทศไทยเป็นแบบไหน
รถไฟมาแล้ว
อ้าวถามเขมรบอยมีไหมประเทศเขมรมีไหม
มีอยู่บ่อ้าย
ไอ้บอยเอ้ย
ไอ้บอย
มีคือประเทศไทยอยู่บอ น้องน้ำมีคำถามหนึ่งนะที่ข้องใจนะเขมรเขาถาม
อืม
เขาถามว่า ประเทศไทยมีประชากรเยอะ นะ
ประเทศไทย
และประเทศไทยอ่ะ มีปัญญาซื้อรถเงินสดเหมือนเขมรไหมประเทศไทยซื้อรถเงินผ่อนเห็นไหมเนี่ย
บ่แม่นขอว่ามีแต่รถคนรวยนี่นี่ คนรวยเพิ่นสิไปผ่อนคนรวยเขาก็ซื้อสดตั่ว
อ้าวก็เขมรเขาก็รวยไง
แม่นติ
เขมรเขารวยไงเขาเลยซื้อสดไง
เจ้าเคยไปประเทศเขาติ
ไม่เคยไปประเทศเขาแต่ตอนนี้ประเทศเขมรเขาจะเอาชนะประเทศไทยด้วยทุกวิถีทางการเอาชนะไทยคือสุดยอดของบุคคล
แล้ว
ในทศวรรษนี้ นี่นะครับมี เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาแล้วก็จะมีคนเขมรเขาคอมเมนต์มาว่า ประเทศไทยน่ะ บ้านน่ะผ่อนหมดหรือยัง นะฮะรถน่ะผ่อนหมดหรือยังโทรศัพท์น่ะผ่อนหมดหรือยัง นะครับคืออันเนี้ยอยากจะบอกให้น้องๆเข้าใจนะ
แม่น
ประเทศไทยน่ะ เขามีแนวคิดเขามีมันสมอง
ค่ะ
ประเทศไทยน่ะเขาซื้อเงินเงินผ่อนเพราะอะไร เนี่ยเพราะว่าเขาจะได้เอาเงินเนี่ย
เพราะเพราะ แม่น
ไปหมุนกับทำธุรกิจอื่น
แม่นแม่น
แทนที่จะเอาเงินมาซื้อรถคันนี้ นะฮะแต่เขาผ่อนรถเขาสามารถไปต่อทุนทำธุรกิจอื่นได้
เพิ่มได้หลายเท่ามั้ง
เพิ่มยอดได้แล้วเขาจะซื้อรถ
อา
ได้หลายคัน
แม่นคนไทยเป็นจั่งซั้นเขาฉลาดเขาฉลาดน่ะ
นะ เห็นไหมเนี่ย อ่ะเพิ่งรู้ว่าคนไทยฉลาด
แม่น <laughs> เออรู้มาแล้วรู้มาสักพักแล้วว่าคนไทยเขาเจ้าฉลาดแบบ
รู้มาสักพักแล้ว
ก็บ่เข้าใจนะรวยอยู่แต่ว่าเป็นหยังคือต้องผ่อนรถอะ แล้วเขาเจ้าก็บอกว่าเอาเงินเอาเงินที่มีอยู่ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดทุนอย่างอื่นเพิ่มกำไร
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน
แม่นบ่
ชี้ให้ดูหน่อยนี่คือประเทศที่ซื้อรถด้วยเงินผ่อนครับ
นี่คือประเทศที่
ซื้อรถด้วยเงินผ่อนครับแต่ทำไมถึงแต่มีแต่ความเจริญ
ซื้อรถด้วย
นะฮะ กลับกันประเทศที่ซื้อรถด้วยเงินสดทำไม เจริญลงเจริญลงเดี๋ยว
<laughs> เจริญอยู่แต่อาจจะบ่เท่าประเทศไทย
อ่า
อ่าอาจจะเจริญคือกันแหละแต่ว่าสู้ประเทศไทยบ่ได้ดอกประเทศไทยนี่ บ่ว่าสิเป็นต่างจังหวัดก็เจริญอะยิ่งอันนี้แฮ่งตัวเมืองเลยอะความเจริญนี่โอ๊ะ
เนี่ย
บ่อยากเว้าถึง
ความมีระเบียบน้องน้ำเนี่ย รถเข้าแถวเห็นบอเนี่ย
แม่น
อ่ะเห็นไหม
แม่น
ถนนเนี่ยสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นนะใต้ดินก็มีบนดินก็มีลอยฟ้าก็มีน้องน้ำนะแล้ววันนี้น้องน้ำมาดูฝั่งนี้
แม่น แม่น แม่น
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้
ฟังไหม ฟังไหม
นี่มาดูฝั่งนี้
อ๋อ
เอามาดูฝั่งนี้กันน้องน้ำ เป็นยังไงล่ะ
<sighs> โอ้โห My God
น้องน้ำดูจากมุมนี้
แมน
ผู้คนเยอะแยะมากมายน้องน้ำ
แมนจ้า
แทบจะไม่ได้เดินดินเลยน้องน้ำ
บ่ได้เดินแล้วเพราะว่าก็จะมีสกายบอก
อยู่บนหัวก็จะมีรถไฟฟ้าลอยฟ้ามา
แมน
นะฮะแบบนี้น้องน้ำอิจฉาประเทศไทยไหม
เอออิจฉาจ้ะบอกเลยเลยว่าอิจฉาเพราะว่าประเทศเฮาบ่มี
โอ้อันนี้บอกประชดไทยบอ
บอกความจริง
แล้วเสียดายไหม
เสียดายหมายความว่าก็ไม่เสียดายนะเพราะว่า
เสียดายสิ
เออเสียดายอยู่เพราะว่า
ต้องเสียดายสิ
เออ
เสียดายไหม
เสียดายอยู่
เอาเสียดายยัง
เสียดายที่ประเทศเฮาบ่มีแบบนี้
<laughs> เราเสียดายแทนคนเขมร
เอ้า
ที่ไม่มีโอกาสได้มาเห็นความเจริญแบบนี้เพราะว่าเขมรเลือกที่จะทะเลาะกับไทยเลือกที่จะตีกับไทย
อ๋อ อ๋อ
และตอนนี้ประเทศประเทศไทยนะเจริญได้ได้หลายรูปแบบเนี่ยภาคเอกชนมีการสนับสนุนวันนี้จะพาน้องน้ำไปดูสวน
สวนอิหยังอ้าย
ปกติเราจะเห็นสวนอยู่บนดินธรรมดาเนาะ แต่วันนี้เราจะเห็นสวนอยู่บนฟ้า ประเทศไทยมีสวนไม่ธรรมดานะไม่ได้สวนอยู่บนดินนะ
แม่นเด้ แม่นเด้
สวนอยู่บน ลอยฟ้า
เอาเหรอ
อ่า
บ่เคยเห็นแล้วเพราะว่าเพราะว่าอ่าเฮาบ่ได้มากรุงเทพสี่ปีแล้วนี่มาเห็นรอบนี้รู้สึกว่าประเทศไทยเจริญแฮง
เอาวันนี้เราจะไปเห็นกัน ไง
เจริญขึ้นหลาย
น้องน้ำพูดผิดแล้ว ประเทศไทยเจริญได้ยังไงข้างบ้านเขายังบอกว่าเขาเจริญกว่าไทยเลย
โอ๊ย ซ้ำนี่เขาว่าเจริญสุดๆแล้วไผสิว่าได้ก็อย่าง เออ
คือตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ประเทศไทยมีประเทศเขาก็มี
ประเทศเขา
นะ ประเทศเขมร
มีน้อยกว่าไทยปะ
มันเทียบไม่ได้เลยนะน้องน้ำเนี่ย
มีอยู่อาจจะน้อยกว่าไทยปะ
คือไม่มีเลยล่ะตั้งแต่จิตใจคนยังอคติอยู่มันจะมีได้ยังไง
รถเมล์แบบสีมีอยู่อยู่คอมเมนต์มีว่าแบบนี้รถเมล์
ไม่มี
อ้าว
จะมีได้ยังไง
แท็กซี่สีชมพูแบบนี้มีบ่
ไม่มีจะมีได้ยังไง
สีเหลืองเลยจ้ะ
น่าจะไม่มีนะเพราะว่าเราไม่เคยไป เรารู้ได้ไงว่าเขาไม่มี
อ้าว รถไฟฟ้าได้ลอยฟ้ามีบ่
ไม่มี
อ้าวแล้ว
ตามหลังไทยอีกไม่รู้สิบปี
นี่นี่รถไฟสีแดงแบบสีมีบ่อันนี้รุ่นเก่าล่าสุด
ไม่มี
แต่ว่าหัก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 ราคาซื้อๆแล้วก็ดีดีเด้
ไม่มี นะฮะไม่มีไม่มีน้องน้ำไม่มีอันนี้แทน
อ้าว
อันนี้มาเถียงแทนคนเขมรเหรอ
บ่ได้เถียง ข่อยบ่ได้เถียงแทนคนเขมรข่อยก็นำเสนอให้เขมรเบิ่งว่านี่คือประเทศไทย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนเขมรมีไม่มี
เอ่อคือน้องอะเคยไปน้องฮู้เคยไปเทื่อนึงแล้วเขมรน่ะ น้องน้องว่าประเทศเขมรบ่มีแบบนี้แน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
โอ้ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่ มาไทยเฮาเนี่ยเคยไปล่ะเออ
แน่ๆนะ
เคยไปเทื่อนึงเคยไป คาสิโนคาสิโนแล้วก็
ไปใส่
ริมริมโขง
โอ
ริม้โขงบ่ก็จะเอิ้น
บ่หูเลยแล้วมีแบบนี้บ่
บ่มี
มีแบบเหมือนเหมือนไทยมีไหม
ไม่มี
นี่ไม่เคยไปยังรู้เลยว่าเขมรไม่มี
เอาเคยไปเขาก็แห้งบอกเลยแล้วว่าบ่มี
อันนี้ไม่เคยไปยังรู้เลยว่าเขาไม่มี
อันนี้เขา
เอา
เขาก็เว้าสู่จะฟังอยู่นี่ว่าเขมรบ่มี จังซี่ต้องมาเบิ่งอยู่ประเทศไทย
เอา ไม่ ไอเราต้องพูดให้เป็นกลางเราจะรู้ได้ไงว่าประเทศไทยเขาไม่ประเทศเขมรเขาไม่มี
อ๋อ
เรารู้ได้ไงเราไม่เคยไปเรายังรู้เลยว่าเขาไม่มี
อ๋อเจ้าเหรอเจ้าเบิ่งในคลิปบ่
ไม่ได้ดูในคลิป เราดูจากจิตใจเขา ดูจากพฤติกรรมความคิดของเขานะฮะจิตใจเขายังคับแคบนะมีอคติอย่างขนาดนั้นนะแล้วเขาจะเจริญได้ยังไงประเทศไทยเขาประเทศที่จะเจริญได้ต้องดูที่จิตใจด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
จิตใจอ่ะเห็นไหมประเทศไทยเขาจิตใจดี
อ๋อคนไทย
และจิตใจไม่เคยที่จะอิจฉาประเทศอื่น
อืม
นะฮะนี่นะครับ
บ่ไผเห็นก็ถ่ายรูปเอาไหม
จิตใจคนต้องพัฒนา นี่เห็นไหม
ไผเห็นก็ถ่ายรูปเอาไหม
มุมนี้เห็นไหมนี่คนเยอะมาก
เพราะว่า แบบนี้ต่างชาติเห็นน่ะอันนี้ต่างชาติเด้เบิ่งติคนต่างชาตินะฮะ
นี่ มาเรามาฝั่งนี้ตรงน้ำ นี
อู้
่
โห
เห็นไหม
อะไร
ฝั่งเนี้ยจะมีรถใต้ดินลงน้ำเห็นไหม
แมนแมน
ตรงนั้นอาจจะมีคนทางทางลงตรงนั้นอ่ะจะมีทางทางเดินลง
อ่า
นี่
อ่าทุกคนรถติด
เห็นไหมครับบอยเห็นไหมครับความเจริญของประเทศไทยนะ
รถติดพี่น้องป้าอยู่หาแยกลาดพร้าว โคตรโคตรเลยมื้อนี้ทุกคน
นี่สาวลาว
ป้า ใครอยากเห็นแบบนี้ต้องมาหาแยกลาดพร้าวเด้อพี่น้อง ป้า
ถ้าถ้าคอมเมนต์อยากเห็นล่ะ
ก็มาประเทศไทยนะคะ
เอามาได้ยังไงเขาไม่เขาปิดด่านแล้ว
เอามาบ่ได้เหรอถ้างั้นก็ฝากดูคลิปเรา
ไปมาได้มาได้
นั่งเครื่องบินมาสิบ่
ไม่เข้าทางฝั่งลาว
เอ้าอะไรเหรอ
อ่าก็ ไปชายแดนลาวเปิดไงช่องเม้งอ่ะ
อ๋อ
ไทยอ่ะเขาก็เข้าทางลาวมาทางเนี้ย
เออ ถ้า
นี
แต่ว่าถ้าตำรวจรู้ว่าตมรู้ว่าเป็นเขมรเขาให้เข้าเหรอ
่ ก็ต้องให้เข้าอยู่ดีเพราะว่าเขาเข้ามาทำถูกต้องไงแต่ว่าเขาจะมีการสืบสวนหน่อยว่ามายังไงอะไรแบบไหนเพราะฉะนั้นวันนี้นะฝากเขมรบอยให้ได้เห็นนะว่านี่คือความเจริญของประเทศไทยนะมานี่น้องน้ำ
เออ
โอ้โห ดูจากมุมนี้ความเจริญที่เราสัมผัสได้ด้วยชาตินี้นี่น้องน้ำ
จ้า
คนขึ้นมาจากใต้ดินน้องน้ำเห็นไหม
แมน
มา
มุดมาได้จังไดเนาะเออบ่แมน <laughs> มีรถไฟใต้ดินอยู่หันเขาเจ้าก็เลยขึ้นมาได้ เห็นบ่หารถเมล์นะป้ารถเมล์ก็หรูหราแล้วนะ
โอ้โห
สำหรับน้องน้ำมารถเมล์ก็กินขาแล้วว่าสิเป็นประเทศลาวแล้วบ่เป็นบ่ว่าสิเป็นประเทศเขมร
ไม่คือบอกให้เขมรคักแท้
บอกให้ลาวนี่แหละเออบอกให้ประเทศตัวเองนี่ว่าขนาดรถเมล์ยังกิน
เอาท้าในเจ้าสร้างเขมรบ่
ก็ไม่ได้สั่งนะ ไม่ได้สั่งแล้วก็ไม่ได้เกลียด
นะรักรักประเทศไทยไหม
เฉยๆ ก็รักเพราะว่าเรา มาทำมาหากินอยู่ประเทศไทยเรามีทุกอย่างก็เพราะประเทศไทย
ประเทศไทยมีบุญคุณกับเราไหม
มี
มียังไงเขมรเขายังบอกว่าไม่มีบุญคุณเลยเขาเอาเงินให้เราแล้วก็จบแล้วเนี่ย
อ๋อก็คืออันนั้นเขาน่าจะ สมองเขามั้งเขาเขาคิดบ่ได้บ่
โอ้โหการที่จะสำนึกหรือไม่สำนึกเนาะมันอยู่ที่คนเนาะ
เออแบบเฮาอ่ะคือคือเฮานี่ก็
นะ
เอาอีหลีคนลาวที่กลับไปอยู่บ้านแม่นบ่ กลับไปแล้วบ่มีอันสิกินอ่ะต้องมาดิ้นรนเขามาทำงานอยู่ประเทศไทยถึงสิมีกิน
โอ้ คือเก่า สุดท้ายแล้วก็มาพึ่งประเทศไทยเหมือนเดิม
แม่น
อ่า
เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ก็ถามว่าเฮ็ดงานได้เงินเดือนบ่ได้แต่ว่ามันน้อยบ่พอกิน
ตอนนี้เขากลับรู้หรือยังว่าเขมรเขากลับไปบ้านหมดแล้วนะ
บ่กุ้มกิน อ๋อแรงงานเขมรบ่มีบ่อยู่ไทยนี่
คือรัฐบาลเรียกกลับหมดแล้ว
โอ้แล้วเพิ่นสิให้เงินชดเชยด้วยว่าจั่งใด
เอาก็ประเทศเขามีเงินไงมีงานให้รองรับ้ไง
โอ อ๋อ
เขาบอกว่าทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย ต้องเสียค่าทำพาสปอร์ต
ก็ต้องทำทำแล้วเราอยู่ถูกต้องตามกฎหมายไง
แล้วต้องเช่าห้อง
ก็ต้องเช่าสิมันทุกคนก็เช่านะแต่ว่า
อยู่บ้านเขาน่ะห้องไม่ต้องเช่าพาสปอร์ตก็ไม่ต้องทำ
ถ้าข้อยว่าสำหรับข้อยนะขอให้มีงานเฮ็ดเช่าห้องอยู่เองก็ว่าโอเคเป็นกันมันเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นอิสระไง
อืม
เออเช่าห้องอยู่เองก็เป็นอิสระดีกว่านะเงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เงินเดือนหลักหมื่นนะมาอยู่ประเทศไทยอ่ะทำงานวันหนึ่งสี่ห้าร้อยนะคะ
เอา ถ้าเลือกให้ไปอยู่กับไทยกับไปอยู่เขมรจะไปอยู่ประเทศไหน
ทำไมพี่ถามฉลาดอย่างนี้อะคะ <laughs>
<laughs> เอ้าก็เราอยู่ไทยเราก็ต้องฉลาดสิ
เจ้าคือถามงงๆสิลองใส่คำนี่ซะทุกคน
อ๋อ ก็แสดงว่าจะไปอยู่เขมร
เออ ค่อยก็อยู่ประเทศลาวด้วย
ตอบแทน
<laughs> แต่ค่อยต้องอยู่ประเทศลาวแต่ว่าต้องมาทำงานทำมาหากินอยู่ประเทศไทย ให้อยู่ต้องอยู่ประเทศตัวเองแต่ว่าเรื่องมา อ่าหาเงินหาข้ามหาทองยังต้อง มาพึ่ง
แล้วทำไมไม่ไปทำที่เขมร
ประเทศไทย อ่าหนึ่งเลยแล้วพูดภาษาไม่เป็นเคยไป
อ๋อ แสดงว่าถ้าพูดไปแล้วจะไปใช่ไหม
เคยไปอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว ก็ไปกับหัวหน้านะแต่ว่าหัวหน้าเขาก็ พอพูดได้นิดหน่อย
อืม
แต่ว่าเราอ่ะก็ก็พูดไม่ได้แต่เออเราก็ไปใช่ปะเราไปแล้วเราก็ตามหัวหน้า
อืม
แต่
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไงความรู้สึกไปอยู่ที่นู่นน่ะมันเป็นยังไง
เออเดี๋ยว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 จะว่าเป็นหยังข่อยคือว่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศเขมรบ่
อ่าอ่า
หนึ่งก็คือเว้าภาษาบ่ได้ สองก็ใช้เงินไม่เป็นไหม แล้วก็คล้ายๆว่าเขมรก็คล้ายๆประเทศลาวอะเคยไปแล้วรู้สึกว่าสัมผัสการใช้ชีวิตก็บ่ต่าง้
โอ
อ่าเออประมาณนั้น ประมาณนั้น
ถ้าสมมุติว่าพูดภาษาเขมรน่าจะไปทำใช่ไหม
ก็ ไม่ไปค่ะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ข้อยก็ยังบ่รู้เลยว่าเรตเงินเขาเจ้าสูงส่ำเรตเงินไทยบ่สมมุติว่าได้เงินเขาแล้วไปเฮ็ดไปแลกเอาเงินลาวอะ
แสดงว่าอวยไทย
บ่ เราไปมาแล้ว โอ๊ยอันนี้ก็ไม่ได้อวยไทยค่ะพูดความจริง
อวยแล้วบอกตัวนี้เนี่ยแหละคืออวยไทยนี่แหละคืออวยไทยครับท่านผู้ชมครับ
เออเอา คือบ่ถามแม่นมักผู้บ่าวไทยบ่นี่
เอออาถามถาม
<laughs>
มากูเอาไทยปะ คือตอนนี้เนี่ยเห็นบอยแบนด์เขมรไหม ฮอตฮิตมากเลยตอนนี้
บ่อย ฮะ
บอยแบนด์เขมรตอนนี้ฮอตฮิตมากเลย
บอยบอยหยังเกาะ
บอยแบนด์นักร้อง
บอยแบนด์อ๋อที่ทรงหัวน่ะเนาะ
นะเห็นไหม
สเปค
ฮะ
เออ
โอ้โหสเปคเลยโอ้โห ยังมีคนชอบอีกเนาะ
ว่าหยอกว่าหยอกก็คือ ชอบการพูดของเขา
อืม
เออเขาพูดดี
เขมรนะ
เขาพูดเขาพูด
<laughs> เอาชี้ให้ดูหน่อยความเจริญ
<laughs>
ก็นะฮะท่านผู้ชมครับนะฝากบอยให้เดชความเจริญนะฮะอันนี้คือบอยเดชหรือยังครับถ้าเห็นแล้วก็เอาคลิปมาโชว์ด้วยนะครับ
ฝากคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้วย
อ่ะ
อ่ะถ้าเห็นก็ฝากคอมเมนต์
โอเคครับสวัสดีครับ
ฝากแซ่ฝากฝากด่าฝากหยังก็ได้
บ๊ายบาย เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย